สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาการคำนวณม.3 ค่ะ คุณ KruPhetcharat Apaipak นะคะ วันนี้เรายังอยู่ในหน่วยที่ 1 ค่ะ หน่วยที่ 1 ก็คือ หน่วยการจัดการข้อมูลสารสนเทศนั่นเองนะคะ ในหน่วยนี้นะคะ เราจะใช้มาตรฐานว 4.2 ค่ะ เข้าใจและใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตจริงนะคะ อย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบค่ะ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในการเรียนรู้การทำงาน และการแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ รู้เท่าทัน และมีจริยธรรมค่ะ ตัวชี้วัดนะคะว 4.2 ม 3/2 ค่ะ รวบรวมข้อมูล ประมวลผล ประเมินผล นำเสนอข้อมูลและสารสนเทศตามวัตถุประสงค์ โดยใช้ซอฟต์แวร์หรือบริการบนอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่หลากหลายนั่นเอง จุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะ บอกลักษณะและประเภทของข้อมูลได้นะคะ อย่างที่คุณครูพูดไปเลยว่า ในหน่วยนี้นะคะ มีเนื้อหาอยู่ด้วยกัน 3 หัวข้อใหญ่ๆ ก็คือการรวบรวมข้อมูล การประมวลผลข้อมูล และการใช้ซอฟต์แวร์ในการจัดการข้อมูลและสารสนเทศ คุณครูบอกไปแล้วเนาะว่าคุณครูสอนทั้ง 3 หัวข้อนี้เรียบร้อยแล้ว วันนี้ค่ะเราจบหัวข้อที่ 3 แล้วใช่ไหมคะ การใช้ซอฟต์แวร์ในการจัดการข้อมูลและสารสนเทศ พอเราจบเนื้อหาปุ๊บเนี่ย วันนี้เราจะมาลองใช้ซอฟต์แวร์กัน ซอฟต์แวร์จริงๆที่ใช้ในการรวบรวมข้อมูลได้และประมวลผลข้อมูลได้ จะเป็นซอฟต์แวร์อะไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปดูกันเลยค่ะ โอเค และแอปพลิเคชันนะคะที่คุณครูจะสอนนักเรียนในวันนี้ ก็คือแอปพลิเคชัน Google Form นั่นเอง เด็กๆอาจจะเคยรู้จักหรือเคยได้ทำแล้วเนาะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองทำ Google Form กัน Google Form เนี่ยถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถรวบรวมข้อมูลก็ได้และประมวลผลข้อมูลก็ได้เช่นกันนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยให้เด็กๆไปที่ Google นะคะ แล้วก็ค้นหาเลยค่ะว่า Google Form แบบนี้นะคะ ปึ๊บ แล้วทีเนี้ยมันมีหลายอันเลย เด็กๆจะเลือกใช้อันไหนดี ให้เด็กๆเลื่อนหานะคะที่เป็น URL ที่เป็นแบบนี้นะคะ doc นะคะ doc.google นะคะ เลือกตัวนี้เลย อันนี้ก็คือหน้าตาของ Google Form นั่นเองนะคะ สังเกตง่ายๆมันจะเป็นรูปกระดาษสีม่วงแบบนี้ค่ะ อันนี้คือชื่อฟอร์มนะคะ สมมุติวันนี้ครูจะยกตัวอย่างเป็น ฟอร์มเรื่อง สำรวจอาชีพละกัน สำรวจ อันนี้ก็คือแก้ไขชื่อได้เลยนะคะ สำรวจ อาชีพนะคะ แบบนี้ ตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนอัตโนมัติเห็นไหมคะ เป็นชื่อเดียวกัน คำอธิบาย แบบสำรวจนี้ ใช้ เพื่อรวบรวมอาชีพในฝัน ของ นักเรียนชั้นม.3 โรงเรียนชุมชน ประชาธิปัตย์ วิทยาคาร แบบนี้นะคะ คราวนี้เรามาดูหัวข้อกันคำถามแรก สมมุติว่าคำถามแรกครูอยากเก็บว่า คนที่ตอบคำถามเนี่ยเพศอะไร เราก็ตั้งคำถามว่าเพศแบบนี้นะคะ ทีนี้พอมันเป็นเพศปุ๊บเนี่ย การที่จะใช้ตัวเลือกมันก็จะมีแค่ตัวเลือกแค่ชายกับหญิงหรือไม่ระบุเพศใช่ไหมคะเรามาดูตรงนี้ก่อนละกัน ตรงนี้คือลักษณะของข้อคำถามมันจะมีให้เลือกเยอะเลยว่าเป็นคำตอบแบบสั้นๆ ย่อหน้าหลายตัวเลือกทำเครื่องหมายติ๊กถูกแบบนี้ หรือจะเป็นคำตอบแบบเลื่อนลงก็ได้เห็นไหมคะ หรือจะแทรกเป็นรูปภาพแบบนี้ก็ได้คำถามแรกที่ครูอยากให้เด็กๆทำก็คือเพศ เพราะฉะนั้นตัวเลือกที่1ก็คือชาย ตัวเลือกที่2ก็คือหญิงนั่นเอง แบบนี้นะคะ เห็นไหม ฉลาดมากมันเอามาให้เราอัตโนมัติเลย พอเราได้แบบนี้ปุ๊บ ถามว่าตรงนี้คืออะไรคะ ตรงนี้ก็คือจำเป็นต้องตอบข้อนี้ไหม ก็คือห้ามข้ามข้อนี้นั่นเอง เราก็กดติ๊กจำเป็นนะคะ เลื่อนไป เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องตอบข้อนี้เท่านั้น ถ้าไม่ตอบมันก็จะส่งแบบสอบถามนี้ไม่ได้นะคะ เวลาเราจะเพิ่มข้อใหม่เพิ่มยังไง กดบวกตรงนี้เลย เพิ่มคำถาม ถามเพศแล้วถามอะไรอีก สมมุติเราอยากรู้ว่าคนที่มาตอบคำถามเราเนี่ย อยู่ห้องไหน ห้องม.3 ทับอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ นี่แบบนี้ก็ได้ ตัวเลือกที่1ก็คือ ห้อง1นั่นเอง ห้อง1 ตัวเลือกที่2 ห้อง2 ตัวเลือกที่3 ห้อง3 ตัวเลือกที่4 ห้อง4 และตัวเลือกสุดท้ายคือห้อง5 เพราะเรามีทั้งหมด5ห้องใช่ไหมคะ แบบนี้ หรือว่าเราไม่อยากได้แบบหลายตัวเลือกอะเราอยากให้เป็นแบบให้ตอบเอง เราก็เลือกเป็นคำตอบสั้นๆก็ได้ ให้เพื่อนๆเนี่ยพิมพ์เองว่า คุณอยู่ห้องไหนอะ 3/1 3/2 คุณก็พิมพ์มาตรงนี้สั้นๆนะคะ แบบนี้ก็ได้นะ ไม่ถือว่าไม่มีแบบไหนที่ผิดนะคะ หรือจะให้เป็นเลื่อนลงแบบนี้ก็ได้อะเดี๋ยวครูลองทำแบบเลื่อนลงให้ดูแล้วกัน เลื่อนลงแล้วมันก็จะให้เราเลือกตัวเลือกว่าอันไหนนะคะ จะได้ดูมีความหลากหลายเนาะ เดี๋ยวคุณครูทำแบบนี้ให้ดู 4 และ 5แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะเข้าเรื่องเราแล้วจำเป็นต้องตอบเหมือนเดิมนะคะ กดบวกข้อคำถามมาใหม่ ถ้าเราจะต้องการรวบรวมว่า ม.3 เนี่ย เด็กๆมีอาชีพในฝันอะไร อยากเป็นอะไร อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ใส่หัวข้อเลยเข้าเรื่องเลย อาชีพ ในฝันของเพื่อนๆ คือ แบบ นี้ เราก็ใส่ตัวเลือกให้เพื่อนก่อนสักหน่อยหนึ่งครู ตัวเลือกที่2หมอ ตัวเลือกที่3อะไรดี วิศวะ วิศวกร ตัวเลือกที่4ธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจส่วนตัว อาชีพที่5นักร้อง นักแสดง เอาไว้ด้วยกันไปเลยเนาะ อาชีพที่6อะไรอีกดี เอานักเรียนเฉยเลย นักร้องนะคะ นักร้อง ทุกวันนี้ก็เป็นนักเรียนกันอยู่แล้วเนาะ นักร้อง นักแสดง อะไรดี มีอะไรอีกที่น่าสนใจ หมอ ครู วิศวะ ธุรกิจส่วนตัว ค้าขาย แบบนี้ ทีนี้พอเรามีตัวเลือกมาแบบนี้ค่ะ เรามีตัวเลือกให้เพื่อนๆทั้งหมด6ตัวเลือกใช่ไหมคะ หรือทีเนี้ยเอาเราถ้าเพื่อนอยากเป็นอาชีพอื่นอ่ะ ฉันไม่ได้อยากเป็นครู ฉันไม่อยากเป็นหมอ ฉันอยากเป็นหมอสัตว์ ฉันอยากเป็นสัตวแพทย์ ฉันจะทำยังไง ให้เด็กๆติ๊กตรงนี้นะคะ เพิ่มอื่นๆนะคะ นี่ พอเพิ่มอื่นๆปุ๊บเนี่ย เพื่อนๆเขาก็จะสามารถเพิ่มตัวเลือกเองได้นั่นเอง เห็นไหมคะ อื่นๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอลบตัวเลือกที่7ก่อนนะคะ เมื่อกี้กดเลยไป เพิ่มอื่นๆ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมีอาชีพอื่นที่เขาอยากตอบอะนอกจากลิสต์ที่เราให้มาตรงนี้ค่ะ เขาก็จะติ๊กอื่นๆ แล้วก็ใส่ตัวเลือกเพิ่มแบบนี้ตรงนี้ได้เลยนะคะ จำเป็นต้องตอบแบบนี้นะคะ เพิ่มคำถามต่อ หลังจากรู้ได้อาชีพแล้วอยากถามอะไรเพื่อนๆอีก เงินเดือนละกัน เงินเดือนที่อยากได้นะคะ เปลี่ยนเป็นคำตอบแบบหลายตัวเลือกละกัน ตัวเลือกที่1เท่าไหร่เอ่ยที่เด็กๆอยากได้ 10,000 พอไหม 10,000 ถึง 15,000 บาท ตัวเลือกที่2 15,000 ถึง 20,000 ตัวเลือกที่3 20,000 ถึง 25,000 ตัวเลือกที่4 25,000 ถึง 30,000 และอีกตัวเลือกหนึ่งที่คุณครูบอกก็คือให้เป็นตัวเพิ่มอื่นๆเนาะ เผื่อเด็กๆที่อยากได้เงินเดือนมากกว่านี้ให้เขาเพิ่มมาเองตรงช่องอื่นๆว่าโอ้ยฉันอยากได้ 35,000 จ้า พวกเนี้ยมันไม่พอยันชีพฉันหรอก ฉันต้อง 35,000 เท่านั้นอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆเขาก็จะติ๊กอื่นๆ แล้วก็ใส่คำตอบเข้ามาเองนั่นเอง จำเป็นต้องตอบ เนี่ยง่ายๆแค่นี้เองนะคะ เราก็จะเสร็จแล้ว ทีนี้เรา พอเราได้แบบนี้ปุ๊บเนี่ย หลักๆเลยอ่ะคุณครูอยากให้เด็กๆถามข้อมูลส่วนตัวก่อน ข้อมูลส่วนตัวคือ2ข้อแรกนะคะ ข้อมูลส่วนตัวครูถามเพศกับห้องไป หรือเด็กๆอาจจะอยากถามชื่อเลยก็ได้นะ ให้ผู้ตอบเนี่ยตอบชื่อเล่นของตัวเองกับห้องก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเหมือนของคุณครูนะคะ แล้วก็ข้อคำถามที่เกี่ยวกับหัวข้อเรื่องเนี่ย2ข้อด้วยกันนะคะ ข้อมูลส่วนตัว2ข้อมูลที่เกี่ยวกับข้อคำถามอีก2นะคะ แบบนี้ให้อย่างน้อยมีทั้งหมด4ข้อด้วยกัน เสร็จแล้วเรามาดูหัวข้อข้างบนกัน นี่ปรับแต่งธีมนะคะ ตรงนี้ ให้เด็กๆมา ลองเล่นกันดูนะคะ เลือกรูปภาพ อันนี้คือสีก่อนอ่ะ ให้ดูสีก่อน ตอนแรกมันเป็นสีม่วงใช่ไหม เราสามารถเลือกสีได้ หรือเลือกรูปภาพ เราก็สามารถนี่มีให้เลือกเต็มเลย ลองเลื่อนดูนะคะ อันไหนที่เรารู้สึกว่ามันเอ้ยมันน่ารักจังเลย เอาอันนี้ดีกว่า เด็กๆก็เลือกดูนะคะ นี่น่ารักทั้งนั้นเลย อ่ะ สมมติครูเอานี้ละกัน ดูมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของครูดี อาชีพ ก่อนจะเป็นอาชีพเด็กๆก็ต้องเรียนจบก่อนใช่ไหมคะ แม้กระทั่งหลังจากที่เราเลือกรูปแบบที่มันสำเร็จแล้วอะ เราก็ยังสามารถเลือกสีได้อีกนะ เห็นไหม สีพื้นหลังเราก็ยังเลือกได้นะคะ แบบนี้ กดปิดไป ถ้าเกิดแบบนี้แล้วเสร็จหรือยังคะ คราวนี้เรามาดูการตั้งค่ากันหน่อยละกัน การตั้งค่าตรงนี้นะคะ มันเป็นการตั้งค่าทั่วไปว่าเราจะรวบรวมอีเมลไหม ทีนี้คุณครูมองว่าไม่ต้องติ๊กดีกว่า เพราะว่าถ้าอีเมลปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆจะทำยากเนาะ บางคนไม่มีอีเมลไม่มีอะไร เดี๋ยวจะทำกันไม่ได้ จะจำกัดให้ตอบกลับได้เพียงครั้งเดียวไหม ตรงนี้ก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องติ๊กนะคะ แก้ไขได้ไหม อันนี้พวกนี้มันจะเหมาะสำหรับการทำแบบสอบถาม แบบฝึกหัดอะค่ะ แบบฝึกหัดออนไลน์มากกว่านะ เพื่อจะดูข้อมูลสรุปว่า เอ๊ะ ถูกต้องไหม เท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาดูต่อ การนำเสนอเนี่ยค่ะ ว่าจะให้สลับข้อคำถามไหม ของเราไม่ต้องสลับเนาะ ถ้าเกิดเป็นแบบทดสอบออนไลน์อะ ส่วนมากเขาจะสลับ ลำดับของคำถาม แล้วก็แสดงความคืบหน้าว่า เอ้ย คุณทำไปทั้งหมดกี่ข้อแล้วแบบเนี้ยค่ะ อันนี้เรายังไม่ต้องติ๊ก แล้วมาดูหัวข้อสุดท้าย ทำเป็นแบบทดสอบไหม ก็คืออย่างที่ครูบอกเลยว่า ถ้าเราทำเป็นแบบทดสอบออนไลน์เนี่ย เขาจะติ๊กตรงนี้ เพื่อให้สามารถเลือกได้ว่าข้อนี้ได้กี่คะแนน กี่คะแนนนั่นเองนะคะ ในกรณีนี้เราไม่ต้องติ๊กนะคะ กดบันทึกออกไปได้เลย เนี่ยง่ายๆ เสร็จแล้ว เห็นไหมคะ ต่อไปทำยังไงต่อ หลังจากเสร็จแล้วให้เด็กๆกดคำว่าส่งค่ะ แบบนี้แล้วมาเลือกตรงนี้ค่ะ ที่มันเป็นรูปอย่างนี้นะคะ เป็นรูปลิงก์นะ และให้เด็กๆเนี่ยทำการคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ เนี่ยตัวเนี้ยเอามาส่งให้คุณครูในกลุ่ม Facebook เนาะ คุณครูก็จะสามารถเข้าไปเช็คได้ว่า แบบสอบถามที่เด็กๆทำเนี่ยถูกต้องไหม โอเคหรือเปล่า แล้วก็อย่าลืมส่งตัวเนี้ยค่ะ ให้เพื่อนๆในกลุ่มทำด้วยว่าอ่ะช่วยไปประเมินให้ฉันหน่อยว่าเด็กๆว่าเนี่ยที่ฉันถามเนี่ยเธอชอบแบบไหนอะไรยังไงเรามาถึงแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนแล้วนะคะ ก็คือให้เด็กๆนะคะ ออกแบบ Google Form มา1เรื่องสำรวจอะไรก็ได้เพื่อนๆที่เด็กๆอยากสำรวจนะคะ เช่นสำรวจว่าอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างเลย อาชีพในฝันของเพื่อนๆแบบนี้นะคะ เด็กๆก็เปลี่ยนเป็นหัวเรื่องอื่น เช่นสำรวจวิชาที่เพื่อนๆชอบ อาหารที่เพื่อนๆชอบ สัตว์เลี้ยงที่เพื่อนๆชอบนะคะ แบบไหนก็ได้นะ หลังจากเด็กๆออกแบบ Google Form เสร็จแล้วเนี่ย เด็กๆก็ทำการคัดลอกลิงก์นะคะ อย่างที่คุณครูบอกเลยตัวนี้ กดส่งใช่ไหม แล้วมันจะมีตัวนี้ตัวกลางนะคะ แล้วทำการคัดลอกลิงก์ตัวนี้ค่ะ คัดลอกลิงก์ตัวนี้เนี่ยมาส่งให้คุณครูในกลุ่มนั่นเอง แล้วก็อย่าลืมส่งให้เพื่อนๆในแชทห้องด้วยเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันตอบกลับให้หน่อย ช่วยทำให้หน่อย ทำไมเราถึงต้องทำ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้มาดูกันตรงการตอบกลับหัวข้อนี้นะคะว่า หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วมีการตอบกลับปุ๊บเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับตรงนี้นะคะ ตอนนี้มันยังไม่มีเพื่อนตอบกลับเนาะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า เอ๊ะ หลังจากเพื่อนช่วยกันตอบแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นแบบไหนนะคะ อย่าลืมนะคะ เด็กๆ ง่ายๆ แค่นี้เอง แค่ 4 ข้อ ข้อมูลส่วนตัว 2 ข้อ ที่ถามเกี่ยวกับเพื่อน จะถามอะไรก็ได้ จะถามชื่อเพื่อนก็ได้ ถามห้อง ถามเพศ ถามอายุ ถามได้หมดเลย และข้อคำถามที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อที่เด็กๆทำอีก อย่างน้อย 2 ข้อนะคะ ง่ายๆ แค่นี้เองนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ